ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม วันนี้แปลมาแอลตลาดสดทุ่งเสี้ยวนะครับผม ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองนะครับ ตลาดจะเปิดตีสามถึงเจ็ดโมงนะครับผม ของจะครบละเดี๋ยวแปลเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะครับ
แล้วก็จะเอาแฟงแต่งเข้ามาเขาที่ถั่วปรุงเนี่ย
โอ้เหมาะแต่ ขนมเส้นนะเพื่อนเด้อ <laughs> แม่ว่าตีสามมาแม่
เออถึงนี่ก่อนบ่ายโมง
อ๋อ คั่วขนมเส้น
เจ้าเจ้า มันห้องมี
ราคาเท่ากันนะแม่
อ๋อห่อห้าบาท
ครับ เอฟ ซี อันช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วนะ เพื่อนๆที่จะไปแอว แถวดอยอินทนนท์นะครับ ถ้ามาจากเส้นหางดงนะครับ เส้นหลักนี่นะ เพื่อนๆก็แวะมาทุ่งเสี้ยวนะครับ ตลาดสดทุ่งเสี้ยว จะมีของสดอย่างพร้อมเลยนะครับ เอาไว้แคมปิ้งนะ ถ้าเลยจากนี้ไปนะครับ จะสินค้าจะไม่ค่อยครบครันนะ จะหายากละ ครับร้านหมูสดก็จะมีหลายร้านเลยนะมีประมาณสามร้านนะครับ ลองมาเลือกดูเนอะก่อนจะขึ้นดอยนะครับ แวะมากาดทุ่งเสี้ยวก่อนนะครับ คลิปนี้ลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ พี่เอาแซแบบครับ
แม่จีนก็อร่อย
กระดองมาแล้ว นี่แกงไงแกงนอครับ
แน่นอนครับ เอาแม่เปิด นี่
ลาบคั่ว ขนมเส้นก็มีเนาะ
สามบาทครับผม ขอบคุณครับ
แม่อันกาดทุ่งเสี้ยวนี่เพิ่งเปิดกี่โมงครับ
สิบโมงเข้ามาแหละ
ฮะ
มึงไม่แก้น่ะ
กี่โมงก็
สิบโมง สิบโมงเมื่อคืนน่ะลูก
สี่ทุ่มเนี่ย
อืม
แม่ละกะ
แม่แก้มาแล้วแม่แก้ครับมันตันแม่แก้ครับ
อ๋อ แล้วก็แวกี่โมงแม่
เจ็ดโมง มีคนละเจ็ดโมงแปดโมง
เจ็ดโมงเริ่มเนาะ เริ่มบ่ายแล้วเนาะ
สูงสุดก็แปดโมงลูก
อ๋อโอเคครับ